กฎหนึ่งสองเจ็ดนะฮะเก็บออมจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเก็บไม่ได้ขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ขอ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เก็บเศษเหรียญมันเลยนะฮะ เอาจริงๆนะฮะมันจะต้องไปตามนั้นเพราะว่ามันไม่มีทางอื่นนี่เราไม่ได้มีคุณพ่อคุณแม่ ที่บอกว่าเออพ่อขอเงินลงทุนหน่อยนะพ่อก็ให้มาสิบล้านแล้วก็ไปซื้อหุ้นซื้อกองทุนรวมหรือเอาไปลงทุนอะไรก็ได้มันก็โอเคแล้วไง อันนี้ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับลูกคนรวยนะไม่ได้ไปต่อว่าไม่ได้อะไรนะดีใจด้วยไง ใช่ไหมแต่เราอยู่ในฐานะของคนที่ ส่วนใหญ่ของประเทศอะที่เหมือนเหมือนกันอยู่ในชนชั้น ไม่ได้ชั้นกลางด้วยซ้ำนะคือไม่มีเงินอะเราก็ต้องทำมาหากินเสร็จแล้วเงินที่เราได้มาเนี่ยต้องจ่ายให้ตัวเองเป็นก้อนแรกนะ เราผมเคยทำงานมาตลอดยี่สิบปี ไม่เคยจ่ายเงินให้ตัวเองนะพอผมเริ่มต้นเอามาใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกฎหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดผมจ่ายเงินให้ตัวเองก่อน